พี่น้องพาไปขึ้นเขา
ไปขึ้นเขาช้างล้วง
ได้จากกิโลก็
เขาช้างล้วงกัน
เอาไปที่ปักธงชัย และบุรีสัมผัส เอาธงไปปักโอ้บนเขา
เดี๋ยวจะให้ดูเขานะคะ
ไปพูน
เขาช้างล้วง อุ้ยรถติดถ้าเอาปิกอัพมานะจบเลยนะเนี่ย คนเยอะมากค่ะ รถก็ติด
เราเยอะฟังเยอะ
เพียบเลย บรรยากาศนะคะ
เยอะมาให้
นี่ รถเยอะมาก แล้วก็จะไปจอดไหน
อธิบายจะไปเรื่อยๆ
อันนี้คือบรรยากาศเขาช้างล้วงนะคะ เขาขึ้นเขากันค่ะคน
แล้ว ถ่ายไปน้องก็
อันนี้เตรียมขึ้นเขากันนะคะเดี๋ยวจะไปจอดไหนพอ อากาศ เขาช้างล้วงนะคะ วันนี้จะพามาขึ้นเขาแต่แม่ใบเตยขึ้นไม่ไหว
ไป
ก็ ให้ลูกสาวเฝ้า
ขึ้นได้เท่าที่ขึ้น
อ่าขึ้นได้เท่าที่ขึ้นนะคะ เป็นปีแรกที่ขึ้นเขาช้างล้วงกัน
แต่พอมาเตยปีที่สามโอ้หลายปีแล้ว แต่ขึ้นถึงสองแค่สองรอบ
แต่เบาเบา เบาบอยกับ ลูกสาวขึ้นบ่อยค่ะ แต่แม่ใบเตยขึ้นไม่ไหว หาของกินก่อน
ลงไปหารถกันนะ ลงอะไรเปล่า ผมเพิ่งมา
ได้กินข้าวไข่เจียวให้
โอ้โห
ไม่มีคนเลย
ขอบคุณครับ ปล่อยนึกนึง
อันนี้ซุ้มแม่ค้าในตลาดนะคะ
ไปบวงสรวงอ่ะ
<laughs>
คำแรกเจอเม็ดเลย เห็นเม็ดป่ะ
บ่าวบอยได้อะไรบ่าวบอยได้ ข้าวไข่เจียว เห็นนะคะ แม่ใบเตยได้ข้าวไข่เจียวกับน้ำค่ะ ของกินเยอะค่ะ บ่าวบอยกินกล้วยอย่างเดียวเลย
ยังมาสุกวะสุกแล้ววะ เออสุกแล้วนะ
น่ะ
ฮะ
<laughs>
มันมีเจ้าของวะมันมีเจ้าของเข้าไปแล้ว
กินข้าวก่อนนะคะ
ครับพี่น้อง
กินข้าวไข่เจียวนะคะ อร่อยอร่อย
เกิดมือตำโอ้โหทำอะไร
บรรยากาศเขาช้างล้วง ไม่รู้ เป๊ะมากเลย ทิ้งลูกสาวให้เฝ้าร้านคนเดียวนะคะ พ่อกับแม่หนีมาเที่ยว ข้าวไข่เจียวของแม่ค้าในตลาด เขาบวงสรวงตรงนี้เหรอ
เดินตามมาหาหนูแล้ว
ธนาคารนี่มาทุกปีนะแจกน้ำนะ แม่ใบเตยยังไม่ได้กินข้าวมานะ
อาจจะได้กล้วยกล้วย
เป็นผง
เอาไปนะ
อะไร
น้ำน้ำน้ำไอ้เรียกว่าไอ้เค็มอะไรนะไอ้
ก็ควรนมสด
เออ ไอ้แจกอยู่นะ โอ้ยามา
บอยได้เต้าหวยนมสดนะคะ
มาบอกไม่เอา
ประเภทเลยครับ
นะครับ เอาไฮไลท์ ให้มา อะไรไป
ขึ้นเขากันนะคะ แต่แม่ใบเตยไม่รู้จะขึ้นไปได้แค่ไหนนะคะ ร่างกายวันนี้สภาพไม่พร้อมเท่าไหร่
จะไปเสื้อประแมน รอบที่แล้วมันก่อนที่
นนถุงขยะ
เออ
เหนื่อย จะไหวไหม เดี๋ยวนะคะ ทางมันชันมาก
นี่แค่เริ่มต้นตีนเขา <laughs>
อย่าเอาหย่องมันไปด้วยอ่ะ
ไปพี่น้องไปเรื่อยๆ ถึงเมื่อยอะไรก็กลับ
เดินขึ้นแค่ตรงนี้แหละ
<laughs> จะไป
แค่ไหนแค่นั้นแหละ
นี่นะ
ในขณะนี้นะคะต้องขอขอบคุณ
ถือให้หน่อยถือก่อน
ทีม ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคม
อัด
กลุ่มสาระศึกษานะคะศึกษาของโรงเรียนนครไทยของเรานะคะ
วิดีโอแล้ว นี่
ตอนนี้เรา standby ที่จุด
มือก็สั่นกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลย เหนื่อย
แค่ไหนแค่ไหนเนี่ย
ลงทะเบียนนะคะแล้วก็รับ
เหนื่อย
แค่ตีนเขาแล้วเนี่ย
คูปองที่จะ
เหนื่อยนะคะต้องขึ้นไปอีกไกล
มอบให้กับผู้ที่พิชิตเขาสำเร็จเขาย่านในและเขา
ไปเรื่อยๆ
ไม่รู้
ช้างล้วงค่ะขอบคุณทางท่านรองกนิกาบัวพันธ์นะคะรองผู้อำนวยการ
แม่ใบเตยจะขึ้นไหวหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหวเปล่าแค่อยากให้ดูบรรยากาศรอบ
เดี๋ยวไปหอดไฟ
โรงเรียนนครไทยของเรานะคะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่าย
ไปจุดมุ่งหมายก็อยู่นู่นนะเห็นไหมเราต้องไปถ่ายนู่นนะจุดมุ่งหมายนะ
และภาษานะคะ พร้อมด้วยทีมงานนะคะทุกท่านเลย
พูดดิ
นะจุดมุ่งหมายอยู่ฮอตพูนนะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่สามารถ
เนี่ย
มาทางนี้จะมองเห็น
พิชิตยอดเขาสันเกตยอดเขาด้านในและยอดเขาช้างหลวงงานประเพณี
เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ นี่
มีสามเขา
ปักธงชัยของเรานะคะขอเจ้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุ
เนี่ยเขาสุดท้าย
แต่
กว่าร้อยปีนะคะเลือดลมสูบฉีดนะคะ
ไปนี่แล้วก็มานี่แล้วก็ไปนี่
แม่ใบเตยคือจะ
สุขภาพแข็งแรง
ตรงนั้นเรารับไปแล้วสวัสดีค่ะ นะคะยอดเยี่ยมมากเลยนะคะขอแสดงความยินดีกับผู้เก่งกล้าของเขาช้างล้วงได้นะคะ
พ่อ พ่อ
ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ อ่านี่มาอีกสองสามคนนะคะ อ่า ไปทำหน้าที่ทหารต่อนะจ๊ะลูกรักของแม่ สวัสดีค่ะ ต้นกล้วยนะคะ ใครไปมาครบหรือยังคะรับบัตรทางฝั่งนี้ได้เลยนะคะนำโดยนะคะคณะผู้บริหารนะคะ โรงเรียนนครไทยและนักเรียนแกนนำนะคะ จากโรงเรียนนครไทยค่ะนี่ขอแสดงความยินดีนะคะ เอามารับเกียรติบัตรมาเร็วๆๆๆค่ะ นะคะรับแล้ว แล้วคนที่เดินมาล่ะคะ
ฮอตแล้ว
อ๋ออยู่
เนี่ยนะคะแต่แม่ใบเตยคงขึ้นไปไม่ไหวแล้วค่ะ
กินบนเขายัง จะต้องไปกินบนเขา
พ่อจะไป ทำโรงทานโป่งกระเชอไหม
อืมไม่ไปแล้วไม่
ไม่ไปเหรอ ขนมมันเหลือจะได้เอาน้ำไปด้วย มันไม่ไกลอะ
กี่โมงเนี่ยตอนเนี้ย
สามโมงกว่า
โอ้ไม่ทันแล้วมั้ง
อุ้ยเขายังเขาเริ่มสี่โมงเช้าอ่ะกฐินอ่ะ
เอาขึ้นไปใหม่เอาไปเดินน้องที่เรียกมันหิงไอ้ยอง
ไม่ขึ้นแล้ว
ฮะ
ไม่ไหว
ไปไหมยองอะ
เหนื่อย
ไป
แม่ใบเตยไปไม่ไหวนะคะ
นี่ก็ สาธุเจ้าป่าเจ้าเขาจะได้ ดูเด้อลูกหลาน มา เอาละ
มันต้องขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นไปอีกไกลมาก แม่ใบเตยเดินไม่ไหว แต่ตอนเย็นจะต้องไปนั่งไปดูลูกสาวซ้อมอืมแสดง แสงสีเสียงอีกค่ะ
นี่ใส่ผม
ใส่แมสเดินแล้วหายใจไม่ได้เลย นี่บรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ บรรยากาศดีมากแต่ต้องขึ้นไปบนเขาข้างบนนู้นนะคะ มีของแจกฟรีเรื่อยทางนะคะ แต่กินไม่ไหวละ เจอข้าวไข่เจียวไปจุกอะค่ะ
กลับแล้ววันเนี้ย
เราจะกลับแล้วอุ้ยเตะก้อนหินเดินไม่มองทางอะเตะ
ผมจะมองตะกล้องเงินก็ได้มองก้อนหินนะเฮ้ย
เราจะกลับแล้วค่ะ แม่ใบเตยไปไม่ไหวแล้ว
ร่มไม้ร่มเงา
บรรยากาศดีมากนะคะ
ไม่ได้เปิดให้ขึ้นทุกปีได้ปีละเทื่อปะ
ปีละครั้ง
เออตอนนี้ไม่ต้อง ตอนนี้แน่
เดินไม่มองทางก็ไม่ได้
บูรพกษัตริย์
เตะก้อนหิน
การชาติไทยไม่มีข้อสมบัติการข้าวไม่มีประเทศไทยนะคะแผ่นดินไทยค่ะ
กลับแล้ว บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะอ่าเกียรติบัตร
ผัดไทย
ผัดไทย
ผัดมา
หมด อิ่มแล้วค่ะ
มันเสียของ
<laughs> ของแจกเยอะมาก น้ำยิ่งเยอะ ได้ ฮอทดอก ไปฝากลูกสาวนะคะ นี่